ดูโดยรวมก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่อาจจะมีการลดดอกเบี้ยลงไปบ้างนะครับเพื่อเพื่อจะ กระตุ้นทางด้านเศรษฐกิจนะครับ
ดอกเบี้ยเองเนี่ยนะครับนโยบายก็คงในที่สุด ก็คงพีคไปแล้วก็คงจะขึ้นสูงสุดไปแล้วคงมีแต่ลงอ่ะทรงกับลง
นโยบายดอกเบี้ยถือว่าเป็นเครื่องมือบริหารเศรษฐกิจในภาพรวม และใช้ดูแลความมีเสถียรภาพด้านราคา แต่ในวันที่เศรษฐกิจตกต่ำก็จำเป็นต้องใช้อัตราดอกเบี้ยระดับต่ำมาฟื้นฟูประเทศ แต่ในขณะเดียวกัน การดำเนินนโยบายดอกเบี้ยต่ำเป็นเวลานาน ก็อาจบิดเบือนกลไกของเศรษฐกิจได้ เพราะฉะนั้นการดำเนินนโยบายการเงินของแบงก์ชาติ คงจะต้องพิจารณาองค์ประกอบรวม เพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศอยู่ในภาวะปกติ ประวิทย์หัวดอนถ่ายภาพ ศิลภักษ์แซ่เบ๊ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน
ครับขอบคุณคุณศิลภักดิ์แซ่เบนะครับตอนนี้ก็มีมาตรการในการเข้ามาช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจในภาพรวมทำให้ประชาชนเริ่มที่จะจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้นเศรษฐกิจก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม นะคะ เป็น เรียกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในช่วงต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงด้วยนะคะพักกันสักครู่ค่ะ
ใช่ครับ
ช่วงหน้าเราจะไปดูความเคลื่อนไหวในต่างประเทศนะคะ ได้เกิดกระแสต่อต้านอังกฤษในอิหร่านนะคะ โดยทางด้านของสถานทูตอังกฤษในกรุงเตหะรานเขาตกเป็นเป้าหมายด้วย เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องนี้ค่ะ
อืม ครับ
คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์การจัดงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้จัดทำเว็บไซต์เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเว็บไซต์จะประกอบไปด้วย พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงกล่าวไว้ในโอกาสต่างๆ ในรูปแบบของไฟล์เสียง ทั้งยังรวมภาพกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติจากทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมลงนามถวายพระพรออนไลน์ ผ่านพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วย จึงขอเชิญชวนประชาชนและหน่วยงานต่างๆ เยี่ยมชมเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คิง แปดสิบสี่ ดอท ที เอช และลงนามถวายพระพรออนไลน์ เพื่อถวายความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลนี้ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าทั่วประเทศ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล และถวายความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพร้อมใจกันแต่งกายด้วยเสื้อที่มีตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับสีของเสื้อนั้นให้ใส่ได้ทุกสี ยกเว้นสีดำและสีน้ำเงินเข้ม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ห้าทางรอดปลอดโรคช่วงน้ำท่วม หนึ่ง อย่าทิ้งขยะอุจจาระเศษอาหารลงในน้ำให้ใส่ในถุงดำ สอง อย่าเล่นน้ำเน่าขัง เชื้อโรคอาจเข้าตาปากจมูกและบาดแผล อันตรายถึงตาย หากสัมผัสน้ำเน่าเสีย ต้องล้างด้วยสบู่และน้ำสะอาดทุกครั้ง สาม กินอาหารปรุงสุกใหม่ดื่มน้ำสะอาด สี่ หลังน้ำลดล้างบ้านเรือน ห้องสุขา ภาชนะอุปกรณ์ต่างๆ ห้า ช่วยกันล้างตลาดประปาชุมชน และสถานที่สาธารณะตามหลักสุขาภิบาล กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข
ความเคลื่อนไหวในต่างประเทศในช่วงนี้ไปเริ่มต้นกันที่การเกิดกระแสต่อต้านอังกฤษในอิหร่านนะคะ โดยทางด้านของสถานทูตของอังกฤษเองในกรุงเตหะรานตกเป็นเป้าหมายในการจู่โจมของฝูงชนที่เกลียดชังนะคะ เจ้าหน้าที่ของสถานทูตก็ต้องวิ่งหลบหนีกันอย่างวุ่นวายค่ะ ไปดูทางด้านของเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ ฝูงชนชาวอิหร่านประมาณ สองร้อย คน ได้ยกพวกกันบุกเข้าไปภายในอาคารสถานทูตของอังกฤษประจำกรุงเตหะราน ก่อนที่จะมีการรื้อทำลายทรัพย์สินจนเสียหายนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นที่ทั้งสถานที่สถานทูตอังกฤษที่มีตำรวจเตหะรานยืนรักษาการอยู่ แต่ก็ไม่เข้าไปห้ามในทันที โดยเหตุการณ์นั้นผ่านไปราวประมาณชั่วโมงเศษค่ะ จึงเห็นได้ว่าตำรวจอิหร่านได้มีการนำกำลังเข้าขับไล่ฝูงชนออกจากสถานทูตที่เต็มไปด้วยความเสียหาย แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำสถานทูตอยู่ในอาคารดังกล่าว คาดว่าได้หลบหนีไปก่อนที่ฝูงชนจะบุกเข้ามา และตลอดเมื่อวานนี้ก็ไม่มีใครสามารถที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่เหล่านั้นได้เลยค่ะ เหตุการณ์ความวุ่นวายจากการต่อต้านอังกฤษเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐสภาของอิหร่านได้ผ่านร่างกฎหมาย ในประเทศนักการทูตต่างชาติ ซึ่งเป็นกฎหมายที่เพิ่งมีขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมตอบโต้ที่อังกฤษประกาศเพิ่มการคว่ำบาตรอิหร่าน โดยมาตรการตัดขาดระบบเชื่อมโยงด้านการเงินการคลัง เพื่อทำการลงโทษอิหร่าน ต่อโครงการนิวเคลียร์ที่เชื่อว่าเป็นการลักลอบพัฒนาอาวุธค่ะ
ไปต่อที่จีนนะครับซึ่งสภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือและตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศนั้นเลวร้ายอย่างมากเมื่ออุณหภูมิลดฮวบลงจนหนาวเย็นจัดอย่างรวดเร็วนะครับอยู่ระหว่างที่ หกถึงแปด องศาเซลเซียสซึ่งนอกจากจะหนาวเย็นจัดแล้วยังมีฝนโปรยและก็หิมะตกลงมาอย่างหนักนะครับทำให้เป็นอุปสรรคต่อการสัญจรเนื่องจากพื้นผิวการจราจรนั้นเปียกลื่นและก็ทัศนวิสัยไม่ดี ที่มณฑลชานซีและซานซีนะครับหิมะได้เริ่มตกลงมาตั้งแต่เช้าวานนี้โดยเป็นหิมะแรกของฤดูกาลและตกหนักจนทางการต้องสั่งปิดทางด่วนขณะที่ท่าอากาศยานต่างๆนะครับได้ประกาศงดบริการการบินตั้งแต่เมื่อบ่ายวานนี้จนถึงเช้าวันนี้ครับและอาจจะขยายเวลางดทำการบินต่อไปอีกหากทัศนวิสัยยังไม่ดี ส่วนเขตปกครองตนเองมองโกเลียในอุณหภูมินะครับตอนนี้ลบสามสิบแปดองศาเซลเซียสนะครับทำให้พื้นที่ดังกล่าวมีสภาพคล้ายถูกแช่แข็งประชาชนไม่สามารถที่จะออกจากเคหสถานได้หน่วยงานพยากรณ์อากาศก็ได้คาดการณ์ว่าสภาพอากาศเช่นนี้จะดำเนินการต่อไปอีกนะครับอย่างน้อย สามถึงสี่ วันครับ
ไปปิดท้ายกันที่ภาพความวุ่นวายในงานเปิดการแข่งขันฟุตบอลลีกในแคนาดานะคะซึ่งมีการเชิญนักเตะที่เป็นตำนานของประเทศมาปรากฏตัวค่ะแล้วก็ต้องกลายเป็นงานที่ชุลมุนนะคะเมื่อเจ้าภาพก็มีการเชิญคู่อริดาวดังอย่างโจแคปแล้วก็มีแองเจโลมอสกามาร่วมงานทั้งคู่มีการวางมวยกันนะคะจนผู้คนในงานเนี่ยเข้าไปห้ามกันแทบไม่ทันค่ะเหตุเกิดขึ้นขณะที่แคปได้มีการยื่นดอกไม้ให้กับมอสกาเพื่อหวังที่จะยุติความบาดหมางที่เกิดขึ้นระหว่างเกมการแข่งขันเมื่อเกือบห้าสิบปีก่อนแต่มอสกาก็นอกจากจะไม่รับไมตรีโดยการเปิดฉากเหวี่ยงไม้เท้าใส่แล้วก็ใช้ในการฟาดตนเองด้วยนะคะแคปก็ทนไม่ได้แล้วก็ตอบโต้ไปหลายหมัดค่ะจนมอสกานั้นลงไปกองกับพื้นงานนี้ก็สร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนที่อยู่ในงานนะคะก็ไม่อยากจะเชื่อว่านักฟุตบอลวัยเจ็ดสิบสามปีก็ไม่เคยลืมความบาดหมางที่มีต่อกันเลยแม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมานานกว่าครึ่งศตวรรษแล้วก็ตามค่ะ อืม
ผ่านไปตั้งเกือบห้าสิบปีนะฮะ
ห้าสิบปีนี่แหละค่ะความแค้นเก็บไว้ก็เป็นแบบนี้ใช่
อืม ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะ
นะคะอ่ะมีภาพมาให้ดูกัน
เอาละครับผู้ชมครับ
<laughs> นี่ต้องสองคนนี้
มาต่อที่ข่าวกีฬากันบ้าง
สองคนนี้รักกัน
อีกห้าสิบปีอย่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
เอ้ยไม่หรอกครับ
แม้ว่าแมนยูจะชนะลิเวอร์พูลกี่ครั้งก็ตามแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันเสมอใช่ไหม
โอ้โห
ไม่ตลก
อ่า
เอาละเอาละเอาละ
เอ้ยไม่ขนาดนั้นเออเราต้องมีคุยกันมานะครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับในเรื่องของความเคลื่อนไหวกีฬาในส่วนของดีสองตอนนี้ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าจะในฤดูกาลหน้าจะมีห้าภาคเหมือนเดิม
เอาเมื่อกี้ยังเจ็ดสิบปีเลย ครับ
ค่ะ
นะครับส่วนน้องใหม่อย่างบึงกาฬก็เข้าสู่โซนภาคอีสานแน่นอน
ครับ เมื่อคืนนี้ฟุตบอลต่างประเทศนะครับลิเวอร์พูลเข้ารอบรองคาร์ลิงคัพแล้ว
ค่ะ
เออไม่ผมไม่อยากคุยอ่ะเดี๋ยวเขาก็ไม่คุย
ฟอร์มเทพมาก ละ
คือเขาทำดี
กับผมอีกอ่ะ
โอเค
เราก็ต้องชมนะครับ
คืนนี้แมนยู
เหรอครับ
นานๆนานๆดีทีเราก็
โอ้
คืนนี้
ต้องชม
เหรอฮะ
เป็นคิวของแมนยู
ให้เขารู้สึกสบายใจ
ก็หวังว่าจะดี
เชียร์แมนยูได้
เราเราให้เข้าข่าวดีกว่าเดี๋ยวเป็นเหมือนข่าวเมื่อสักครู่
นะฮะเจอกับคริสตัลพาเลสนะ อืม
อ่าอ่าเชิญเชิญ
นี้นะ
เดี๋ยวเราจะฟัดกันสนัวเลยทีเดียวนะฮะ
ครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันทุกเช้านะครับกับ Sport Today นะฮะไปเริ่มต้นกันที่ในบ้านเรากันก่อนนะครับที่เสี่ยดุ๊กนะครับจนันพัฒน์จันทรวงศ์ผู้จัดการทั่วไปของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็เสียชีวิตลงแล้วนะครับจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับ
ครับก็คุณชนันพัฒน์จันทรวงศ์นะครับเป็นผู้จัดการทั่วไปของทีมเชียงรายยูไนเต็ดนะครับประสบอุบัติเหตุตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนรถคว่ำนะครับบริเวณสี่แยกศรีทรายมูลจังหวัดเชียงรายแล้วก็เข้ารับการรักษาอยู่ห้อง ไอ ซี ยู นะครับแต่ว่า ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับเสียชีวิตอย่างสงบนะครับจะมีพิธีฝังศพตามหลักศาสนาคริสต์ในวันที่ สาม ธันวาคมที่สุสานสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวแล้วก็แฟนฟุตบอลของทีมเชียงรายยูไนเต็ดตอนนี้เชียงรายยูไนเต็ดอยู่อันดับที่เก้านะครับเชื่อว่านักเตะทุกคนจะทำผลงานดีเพื่อผู้จัดการทีมครับ
ครับ นะครับ นะครับโดยในส่วนของประธานสโมสรบอกเลยนะครับว่าเสี่ยดุ๊กเนี่ยเป็นคนทำงานหนักมากแล้วก็ทุ่มเทให้กับสโมสรอย่างเต็มที่
ครับ
นะครับทางด้านของสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับพุธนี้มีคิวลงสนามหนึ่งคู่นะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับระหว่างนะครับจ่าฝูงบุรีรัมย์ พี เอ ที่มี หกสิบห้า คะแนนจากการลงสนามไปแล้ว ยี่สิบหก นัดนะครับจะเปิด iMobile Stadium เจอกับโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีอันดับแปด ความพร้อมนะครับเจ้าบ้านปราสาทสายฟ้าสมบูรณ์แน่นอนครับไม่มีนักเตะเจ็บหรือติดโทษแบนแต่นัดนี้คาดว่านะครับโค้ชแท็กอัตพลบุตรสปาคมนะครับจะเปลี่ยนผู้เล่นในบางตำแหน่งจากนัดที่บุกไปชนะราชนาวี หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าแน่นอนตำแหน่งศูนย์หน้านะครับยังเป็นโอฮันซ่าที่ยิงไปแล้ว สิบหก ประตูเป็นตัวกองหน้าตัวเป้านะครับในส่วนของทีมเยือนอย่างพลังเอ็มนะครับของโค้ชไพโรจน์บวรวัฒนดีโลกเฮดโค้ชของทีมก็ไม่สามารถใช้งานอภิภูสุนทรพนาเวศกองกลางตัวเก่งที่ติดโทษแบนนะครับแต่เชื่อว่าศักยภาพของทีมนั้นดีนะครับแล้วก็จะแบ่งแต้มกับปราสาทสายฟ้ากลับบ้านมาแน่นอนนะครับก็ต้องฝากความหวังไว้ที่ศูนย์หน้าอย่างคลีตันซินวานะครับสำหรับนะครับ พี เอ เนี่ยต้องการอีกเพียงแค่ สิบห้า แต้มเท่านั้นคว้าแชมป์แน่นอนแล้วนะครับนอนเลยสนามในส่วนของฤดูกาลนี้
ครับ ครับก็บุรีรัมย์ พี เอ มีข่าวดีนะครับว่าสุรัตน์สุขะเดือนธันวาคมก็คือเดือนหน้านี้จะสามารถลงสนามช่วยทีมได้
ครับ ครับผม
หลังจากย้ายมาจากเมลเบิร์นวิกตอรี่นะครับมีปัญหาเรื่องของการโอนย้ายกันแล้วก็วันนี้จะมีฟุตบอล เอฟ เอ คัพไทยคม เอฟ เอ คัพรอบที่ห้านะครับเตะกันสองคู่พัทยายูไนเต็ดพบกับเมืองทองครับแล้วก็ บี ซี เทโรพบกับศรีสะเกษเมืองไทย ส่วนเรื่องของ ฟุตบอลดิวิชั่นสองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าฤดูกาลหน้าจะปรับการแข่งขันแบ่งเป็นหกโซนหรือเปล่าคือในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยคือจะผ่านมาไม่ได้ตอนนี้กำลังแข่งอยู่
นะครับ
นะครับมีทั้งหมดห้าโซนตอนนี้แข่งในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกล่าสุดได้ข้อสรุปนะครับว่าฤดูกาลหน้ายังเป็นระบบห้าภาคห้าโซนเหมือนเดิมก็มีโซนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและตะวันออกภาคใต้แล้วก็กรุงเทพปริมณฑลนะครับส่วนทีมน้องใหม่อย่างแม่ฮ่องสอนแล้วก็บึงกาฬแม่ฮ่องสอนนี่จะอยู่ในโซนภาคเหนือนะครับจะจับไปอยู่ในโซนภาคเหนือแล้วก็บึงกาฬนี่จะอยู่ในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือตรงกับภาคของตัวเองนั่นแหละ
นะครับส่วนในโซนภาคใต้นะครับซึ่งตอนนี้ทีมจากภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นพัทลุงหรือกระบี่ฟอร์มเนี่ยร้อนแรงมากนะครับมีโอกาสสูงที่จะเลื่อนขึ้นสู่นะครับดิวิชั่นหนึ่งฤดูกาลหน้าซึ่งถ้าหากว่าเลื่อนขึ้นมาก็จะทำให้โซนภาคใต้เนี่ยเหลืออยู่ สิบเอ็ด ทีม
ครับ
และถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นแล้วนะครับลีกดิวิชั่นสองก็จะเอื้อประโยชน์ให้กับโซนภาคใต้นั้นไปเปิดฤดูกาลช้ากว่าโซนภาคอื่น
ครับ
นะครับและในช่วงพักฤดูกาลเนี่ยก็จะมีการปรับมีการเปลี่ยนนะครับให้ตรงกับช่วงเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนถือศีลอดของพี่น้องชาวมุสลิมด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของโควต้านะครับที่จะได้มาเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นอันดับแชมป์แล้วก็รองแชมป์อันดับหนึ่งและสองของแต่ละโซนตามลำดับครับ
คือทีมน้อยนะครับอันดับสามก็ไม่ต้อง
อืม ครับผม
นะครับแต่ว่าไม่แน่ในเร็วๆวันนี้เชื่อว่าในโซนภาคใต้อาจจะมีทีม เพิ่มขึ้นมาอีกเพราะว่าแต่ละจังหวัดในภาคใต้เนี่ย
อ่า
เรียกว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่ในสายเลือดเลย
นะครับและยังมาไม่ครบด้วยนะทุกจังหวัดนะครับตอนนี้
ครับส่วนฟุตบอลเยาวชนแดงเดือด Honda Red Champion ถนนสู่โรงเรียนลูกหนังลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะเอาสองทีมเยาวชนไทยอายุในประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด ปีไปฝึกกับอะคาเดมี่ของทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูนะครับในส่วนของเขตเก้าคัดเลือกกันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะครับผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าทีมบริษัทสหพาณิชย์เชียงใหม่และทีม Honda แสงชัยพาณิชย์ลำพูนได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมป์ประเทศไทยซึ่งจะแข่งในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ครับ
นะครับก็ถือเป็นโครงการดีๆนะเราสองคนเกิดเร็วไปนิดนึง
ครับ ครับก็ได้ไปแมนยูกับลิเวอร์พูลแล้ว
นะฮะ โอ้แน่นอนนะครับเอาเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามภาพสวยๆในคาร์ลิ่งคัพกันครับ
สนับสนุนข่าวโดย เนสกาแฟ ทรี อิน วัน ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ กาวซีเมนต์และยาแนวกระเบื้องเวเบอร์ตราตุ๊กแก่
หอมกรุ่นขนมไทยกะทิกลิ่นใบเตยจากชาวเกาะ อัมพลฟู้ด
ชีวิตจริงบางทียิ่งกว่าละครอีก เรื่องปวดหัวเยอะ ขอซาร่าแผงหนึ่งค่ะ
ผมขอซาร่าขวดหนึ่งด้วยครับ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาอาการปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
ห้าทางรอดปลอดโรคช่วงน้ำท่วม หนึ่ง อย่าทิ้งขยะอุจจาระเศษอาหารลงในน้ำให้ใส่ในถุงดำ สอง อย่าเล่นน้ำเน่าขังเชื้อโรคอาจเข้าตาปากจมูกและบาดแผลอันตรายถึงตายหากสัมผัสน้ำเน่าเสียต้องล้างด้วยสบู่และน้ำสะอาดทุกครั้ง สาม กินอาหารปรุงสุกใหม่ดื่มน้ำสะอาด สี่ หลังน้ำลดล้างบ้านเรือนห้องสุขาภาชนะอุปกรณ์ต่างๆ ห้า ช่วยกันล้างตลาดประปาชุมชนและสถานที่สาธารณะตามหลักสุขาภิบาลกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข
ไปเมืองนอกทีไร กินแกงเผ็ดไทยไม่อร่อยเลย ไม่น่าเชื่อว่ารอยไทยจะมีวิธีทำตามสูตรโบราณครบเครื่องทีเดียว ตั้งแต่เครื่องปรุงน้ำพริกแกง เขาก็เลือกสรรพิถีพิถันผัดจนหอมด้วยหัวกะทิ ปรุงรสกำลังดี ได้ทั้งสีได้ทั้งกลิ่นได้ทั้งรสไม่ว่าอยู่ที่ไหน ก็จะได้กินแกงไทยอร่อยแน่ๆรอยไทยถูกใจคุณชาย
อัมพลฟู้ด